เหตุการณ์ระทึกนี้นะคะเกิดขึ้นกับเที่ยวบิน เจ็ด ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของสายการบิน Jeju Air โดยบินออกจากสนามบินนานาชาติกิมโปในกรุงโซลมุ่งหน้าสู่สนามบินเมืองเชจูบนเกาะเชจูมีผู้โดยสารบนเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนค่ะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นช่วงเช้าประมาณ หกโมงสามสิบเจ็ด นาทีแต่ว่าไม่นานนะคะมีการตรวจพบปัญหาที่ระบบล้อ
ครับ
บางแหล่งข้อมูลบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาจากชุดอุปกรณ์ลงจอดของเครื่องบิน
อืม
อาจจะมีการแจ้งเตือนนักบินนะคะสายการบิน Jeju Air ได้แจ้งปัญหาที่พบต่อผู้โดยสารไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งเครื่องตอนนั้นอยู่เนี่ยแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งเกิดเหตุการณ์กับอีกลำหนึ่งไป
ระทึกใจเลยนะ
จู่ๆกัปตันประกาศว่าเกิดเหตุกับระบบล้อเราจะรู้สึกยังไงนะคะแต่ว่าสุดท้ายกัปตันตัดสินใจนำเครื่องบินวกกลับไปลงจอดที่สนามบินนานาชาติกิมโปในเวลา
เออ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วก็มีแผนเดินทางต่อหลังทำการเปลี่ยนเครื่องลำใหม่ค่ะ
อืมหลายคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินโบอิ้งรุ่นนี้ทำไมเกิดปัญหาที่บริเวณล้อจุดเดียวกันเลยคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าบริเวณล้อเนี่ยมันคือต้นเหตุของปัญหาที่เที่ยวบิน เจ็ด ซี สองสองหนึ่งหก เส้นทางกรุงเทพหมู่อันนะฮะพร้อมผู้โดยสารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนแล้วก็มีคนไทยสองคนและลูกเรือหกคนที่ร่อนลงจอดโดยที่ล้อไม่กางแล้วจำเป็นจะต้องใช้ส่วนท้องของเครื่องเนี่ยถลายไปตามรันเวย์แต่สุดท้ายพุ่งไปชนกำแพงแล้วก็เกิดระเบิดลุกเป็นไฟที่สนามบินนานาชาติมู่อันจังหวัดชอลลาใต้ทางภาคใต้ของเกาหลีใต้เมื่อช่วงสายวานนี้ซึ่งเหตุการณ์นั้นคุณผู้ชมฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนแล้วมีผู้รอดชีวิตเพียงสองคนเป็นลูกเรือชายกับหญิงนะครับ
ค่ะเที่ยวบินทั้งสองเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี้รวมถึงที่มีปัญหาวันนี้นะคะพบว่าเป็นเครื่องบินรุ่นเดียวกันก็คือ Boeing บี เจ็ด สาม เจ็ด แปดร้อย แบบสองเครื่องยนต์ค่ะโดยสายการบิน Jeju Air ใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวอยู่ สามสิบเก้า ลำจากฝูงบินโดยสารที่มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ลำส่วนความคืบหน้าการสอบสวนเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบิน ซี สองสองหนึ่งหก เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเพื่อไปค้นหาพยานหลักฐานและพยานแวดล้อมต่างๆนำไปประกอบการสอบสวนหาสาเหตุร่วมกับข้อมูลอื่นนะคะแล้วก็เจอกล่องดำแล้วนะคะล่าสุดสองกล่องเป็นกล่องบันทึกข้อมูลการบินและบันทึกเสียงในห้องนักบินค่ะมีการค้นพบแล้วซึ่งเบื้องต้นเน้นไปเรื่องที่ว่าเครื่องบินไปชนกับฝูงนกกลางอากาศจริงไหม
ครับ อืม
เพราะว่ามีบางแชทที่มีญาติๆเอามาเปิดเผยเนี่ยเห็นบอกว่าคนที่อยู่บนเครื่อง
ครับ
มีการส่งข้อความไปหาญาติด้วยบอกว่าบินชนนกนะคะ
เออ
เออจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอตรวจสอบดูแล้วเพราะอะไรระบบล้อถึงไม่กางออกค่ะ
ครับเมื่อวานนี้นะครับนายชอยซังม็อกรักษาการประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็ได้ประกาศให้พื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเขตภัยพิบัติพิเศษเพื่อระดมความช่วยเหลือจากส่วนกลางลงไปช่วยกระบวนการสอบสวนและฟื้นฟูครับแล้วก็ยังประกาศช่วงเวลาไว้อาลัยแห่งชาติเป็นเวลาเจ็ดวันไปจนถึงวันที่สี่มกราคมด้วย นายชอยยังสั่งการให้ตรวจสอบด้านความปลอดภัยฉุกเฉินของระบบปฏิบัติการของสายการบินทั้งหมดในเกาหลีใต้เมื่อกระบวนการฟื้นฟูเสร็จสิ้นแล้วขณะที่กระทรวงการขนส่งของเกาหลีใต้ครับแถลงด้วยว่าเจ้าหน้าที่กำลังพิจารณาว่าจะทำการตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษสำหรับเครื่องบิน Boeing บี เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ที่สายการบินต่างๆของเกาหลีใต้เนี่ยใช้อยู่รวมกันกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง เครื่องหรือไม่
ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะได้เสนอให้การช่วยเหลือที่จำเป็นทุกกรณีต่อเกาหลีใต้หลังจากเพิ่งเผชิญกับเหตุร้ายจากเครื่องบินโดยสารสายการบิน Jeju Air ค่ะถลายลงรันเวย์และไปพุ่งชนกำแพงจนเกิดระเบิดแล้วก็ไฟลุกท่วมขึ้นและยังบอกด้วยว่าในฐานะพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันชาวอเมริกันขอร่วมส่งกำลังแรงใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเครื่องบินตกในเกาหลีใต้และพร้อมให้การช่วยเหลือที่จำเป็นทุกกรณีนะคะนี่เป็นแถลงการณ์จากโจ
อืมครับ
นายโจไบเดนนะคะซึ่งกำลังจะพ้นวาระในอีกไม่นานนี้